And how we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนพบกับผมครับน้อง N.Boky นะครับ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ผมจะกลับบ้านนะครับ หลังจากที่ผมเรียนแลบเสร็จแล้ว ก็ตอนนี้ผมได้ทำการตุนของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และกำลังสั่งของอีก 2 ชิ้นนั่นก็คือกล่องใส่ตัวเบ็ดจินดามณีกับ ขาตั้งคันชิงหลิวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำชิงหลิวต่อนะครับ ในส่วนของรอกเดี๋ยวมาดูรอกกัน ผมก็สั่งไว้นานแล้วนะ กับเจ้า The r i v e n d e r s ครับผม เป็น r i v e n d e r s 733i ครับผม ผมเป็นคนที่ชอบรอกสีทองนะ ไม่รู้เป็นไรมันถูกรอกสีทองอะ แล้วก็สั่งในส่วนของกล่องใส่เหยื่อใหม่แล้วครับ งานเหยื่อปลอมกับตะกร้อใส่ได้มากกว่า 50 ตัว แล้วก็สั่ง เฟียบอลกับตัวเบ็ดจินดามณีเบอร์ 5 ตัวแบบนะครับ เฟียบบอลนี่ก็อยากลองเล่นดูนะ ก็อยากจะเอาลองมาใส่กับตัวเบ็ดจินดามณีเบอร์ 7 แล้วสั่งมาเป็นไซส์ S อยากจะลองดูว่าตกปากกามันจะเป็นไง เขาบอกมันชอบเกี่ยวโดนหัวกระบาลบ่อย อ่ะ ก็ของอย่างหนึ่งก็คือน่าจะมาอีกทีวันพุธมั้ง พุธหน้า วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสก็สั่งของประมาณนั้นแหละ นี่ครับ Lavenders ก็เป็น อะไรที่แปลกใจมากคือ ลื่น แล้วมันไม่ขึ้นมือ เพราะว่าปกติผมอ่ะส่วนมากซื้อรอกจะได้แต่ขึ้นมือทั้งนั้นเลย แล้วก็ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเสียง หวานหูเลย แต่ คือผมจะเอามาใส่คัน Lavenders 8 ฟุตครับคันเนี้ย ก็เลยแบบทีแรกว่าจะเอา 835 833 อะไรเงี้ย ตัวมันใหญ่เนาะ ผมก็ ลังเลนะตอนแรก ก็เอามาไว้สำหรับกระทืบปากกาหน้าน้ำโดยเฉพาะครับผม กับกล่องใส่เหยื่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งมาอีก 2 อันนั่นแหละ ก็คือขาตั้งคันหลิวกับกล่องใส่เหยื่อไอ้กล่องใส่ตัวเบ็ด โอเค พรุ่งนี้กลับบ้าน ก็บ่ายหนึ่งเรียนเสร็จบ่ายหนึ่งผมก็ไปนั่งรถกลับก็3 ชั่วโมงเนาะ2-3 ชั่วโมงกว่าจะถึงกระบิน ก็เดี๋ยวถึงปั๊บผมน่าจะ ลงเลยไปเทสอยู่บ่อเดี๋ยวละ โอเค จะเป็นยังไงพรุ่งนี้รอลุ้นกันนะครับ กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนพบกับผมนะครับ น้อง N.Boky ก็วันนี้ ตกปลาหมายใหม่นะครับ หมายโคกสั้นนะครับ หมายโคกสั้น มา ขออนุญาตตั้งอุปกรณ์เลยไม่ต้องรอ ลงหมด5ครั้งนะครับวันนี้ลงกับแม่ มา สูตรที่ใช้วันนี้เป็นสูตร Cellular Respiration นะครับ รูเหลืองแน่นอน 100% อันนี้ก็เริ่มแจ้งขึ้นมาแล้วล่ะ มา ผสมเหยื่อแล้วบวกกันเลย เหยื่อนี่ผมมาร์กไปประมาณ2 คืนครับ ไอเซลล่าเนี่ย หอมมากเหยื่อหอมมากผมชอบเลย สูตรนี้ผมหมักเองนะ เฮ้ยโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วชิมาโน่ ชิมาโน่โดนแล้วครับเพื่อน นี่กระมังมาแล้วครับเช้าๆอย่างนี้กระมังนะครับใส่สวยๆเลยโอ้สูตรนี้แบบหวานหวาน perfect เลย โอเคครับ มาแล้วแต้มแรกเดี๋ยวผม ใช้กิเลสคันนี้เนี่ย คันใหญ่โดนครับ นี่ ปลาสร้อยนะครับมาอีกแล้วแม่งเร็วจัดเลยยัดเท่ เอา สองคัน โอ้ยอย่าหมดเฮ้ยนี่โดนน้ำเพื่อนนี่เฟียบเอายัดเท่เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเบอร์7นะครับ โอ้สองตัว ไม่หลายคันด้วย <laughs> มาชูมากตรงนี้โอ้ยอมรับเลย ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ คันใหญ่คันใหญ่ โอ้ ไอ้ เอาละเว้ย <laughs> มาแล้ว ปลาสร้อยนะครับ เบอร์7รูเหลืองเลยมันลาว เอาไปทำปลาตกชะโดได้เนี่ยชุดผมแม่งกากหมดทุกชุดเลย โดนครับโดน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  นี่ ปลา ขาวอีไทย หรือเขาเรียกว่าไอ้อะไรนะปลากาเกีย ผมเรียกว่าปลากาเกีย <laughs> อ่านไว้แต้มแรกไอ้แต้ม 5นะครับ ตามไปด้วยไซส์จินดามัน นี่ มันคือปลากาเกียนะฮะ ลักษณะเหมือนปลากามากเลย แล้วก็จุดเด่นมันคือจุดหางแล้วก็หางแดง แล้วก็ครีบที่เป็นสีชมพูนะ พูดง่ายๆคือปลากาเกมันเหมือนไอ้ปลาพรมด้วยอ่ะ ลักษณะคล้ายๆกันเลย ดูแล้วครับเพื่อนๆนี่ กระมังใสสวยๆ คือแบบยังไม่ทันทำอายเลยดูเหลืองแล้วโอ้โห รู้สึกเหมือนจะติดนานแล้วด้วย <laughs> ไม่ปากเบงอย่างนี้วะ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาสรุปผลกันสำหรับหมายนี้นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้าเกือบ 8 โมงแล้วล่ะ พอผมมาแต่ตี 5เนาะ มาเดี๋ยวผมจะพาย้ายไปตรง ฝายนะครับขวามือ มาดูผลงานกัน6 แต้มนะครับกำลัง3เฮ้ยกำลังที่นี่แปลกว่ะ ไม่สีดำหมดเลย แล้วก็ปลากาเก๊ตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาขาว2 ตัว ก็พอกินนะครับ ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายไปอีกหมายหนึ่ง มาเจอกันครับ กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนพบผม N.Boky นะ วันนี้พามาลงหมายเดิม แต่ตอนนี้มัน ประมาณบ่าย 2แล้วมาลงเหยื่อกันดีกว่า สูตรที่ใช้พรีมิกครับผม อะไรก็ได้ขอแค่สีขาว มาลองดูกัน อยู่ไหม อ๋ออยู่ครับ ชิมาโน่ โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย ปลาอะไรวะ โอ้โห มาแล้วเพื่อนๆตอนแรก ปลาเมื่อตอนนั้นที่ผมเคยได้อ่ะ กินเบ็ดเบอร์ 5ด้วย ขาว ลงต่อได้เลยเหยื่อมันอ๋อยังไม่เกือบตก ไปก็โอ้ คืบ กระมังครับเพื่อนๆผมลืมบอกว่ากระมังแถวนี้สีมันคือชาวบ้านเขา เบ็ดหลังครับ เบอร์ 5จินดามณีเบ็ดหลัง <laughs> แรงดีครับนี้ เหยื่อไม่หมดเลยอ่ะสูตรนี้ เป็นสูตรที่ผมบอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับใครที่แบบ อะไรวะ ใครที่แบบไม่ชอบเปลี่ยนเหยื่อเททิ้งไว้เงี้ยสูตรนี้จะเหมาะมาก ไม่มาแล้วมันไม่ได้เลย สองแต้มครับกำลังไซส์ปลาทอดตัวหนึ่งแล้วก็ ขาว สูตรพรีมิกมันก็ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าบางทีหมายนี้น้ำมันไม่ไหลเนาะ ถ้าน้ำมันไหลมันพอมีลุ้นอยู่ มันไหลเอื่อยปลามันก็แบบ ตอนแรกอยู่นะแต่ว่าผมเค้นสูตรไม่เจอ มันไม่ได้ใส่ให้เกรดกับน้ำยอ ก็เลยไม่โดน มันอยู่ที่หมายด้วยแหละบางทีหมายมัน ผมไม่เคยลองกับหมายนี้เนาะ มันก็ให้ผลยากอยู่ นะ ผมจะเตรียมตัวกลับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3:30แล้ว บ่าย 3บ่าย 4 เจอกันคลิปหน้าครับ เร็วๆนี้ไหมไม่รู้ ผมหยุด4 วัน ก็เพิ่งได้มีโอกาสถ่ายคลิป ภาพไม้ก็สวยนะปลาไม่มี ท้อเดี๋ยวเราดูตรงฝายกัน แต่ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายไหม ก็คลิปหน้านะครับ จะได้เจอแน่นอน แต่ว่าผมจะได้ตัดคลิปอีกก็นานอยู่ แล้วเจอกันใหม่ครับ ครับ